ครับสวัสดีนะครับผม ตอนนี้ก็มาพบกับ PeakHD Player นะครับ ตอนนี้เราจะมา Review เรื่อง ครับของตัว Zidoo x9s กัน นะครับ เบื้องต้นเนี่ยตัวเครื่องจะมีการต่อนะครับ สามารถต่อ Wi-Fi ได้นะครับ ใช้บลูทูธก็ต่อเชื่อมกับพวก ลำโพงบลูทูธก็ได้นะครับ ต่อไปก็เป็นเรื่องสายแลนนะครับ คือเราเสียบแลนแล้วก็ใช้งานอินเทอร์เน็ตได้เลยเช่นเดียวกัน นะครับ ตรง more ตรงนี้ก็มีเรื่องของ option ต่างๆนะครับ แล้วก็มี hotspot ด้วยนะครับ ค่อนข้างจะหลากหลายทีเดียว เรามาดูตรง Display ครับ Display HDMI ปรับได้นะครับ ถึง 4K เลย นะครับสำหรับท่านใดที่มีจอ 4K อยู่แล้วเนี่ย ตัวนี้ ใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับจอ 4K หลักๆเราก็จะเปิดพวกฟังก์ชันต่างๆให้ทางลูกค้าทราบนะครับว่าในตัวเครื่องมันมีการใช้ option อะไรได้บ้าง นะครับผม นะครับและหลังจากนี้ก็จะเป็นพวกการปรับระบบเสียงนะครับกับ HDMI ครับเราจะเห็นว่ามี RAW ด้วยเมื่อกี้นะฮะก็ปรับเสียงต่อกับชุด Home Theater ได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีชุด Home ที่เป็น 5.1 7.1 Dolby Atmos ก็แล้วแต่นะครับผม ครับสำหรับ ตรง หมวด Personal นะครับ มันจะมีหลายหลายอย่างนะครับ ก็คือ มันจะมีเรื่องการ add account ของ Google นะครับ แล้วก็พวกการปรับตั้งค่าภาษา นะครับ ตรงนี้เราเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ ตรงหมวด Setting นี้ นะครับ แต่ว่าตัวหน้า interface หน้าแรกมันจะไม่ได้เปลี่ยนไปด้วยนะครับผม นะครับ เราก็มาเลื่อนดูหาครับภาษาไทย นะครับ ส่วนใหญ่อยู่โซนด้านล่างนะฮะ เครื่องเล่นส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้นะฮะ อยู่โซนด้านล่างหมดเลยครับ ภาษาไทยเราก็เปลี่ยน พอเปลี่ยนแล้วเราจะเห็นว่า Setting เนี่ยเป็นไทย นะครับผม นะครับ อันนี้จะเป็นตัวบอกเวอร์ชันนะครับ Android นะครับ 6.0.1 ไปเป็นเรื่องการใช้งาน Website นะครับ การใช้งาน Website เนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้ลื่นไหลนะครับ ไม่ได้ติดปัญหาอันใดเลย นะฮะ แล้วเราก็สามารถที่จะลอง เบื้องต้นนะครับลองใส่ นะครับเว็บนะครับ androidboxthailand.com นะครับ ก็เว็บนี้ครับจะเป็นเว็บที่จะ Review เรื่องของตัวกล่อง Android แล้วก็พวกข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ รวมถึง มีการเก็บรวบรวมนะครับ ข้อปัญหาการใช้งานต่างๆของลูกค้าไว้ด้วยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถเข้าไปที่ androidboxthailand.com ได้นะครับผม นะครับ จะเห็นว่าการใช้งานนะครับ Website ลื่นไหลนะฮะ โชว์พวก HDMI 5 ได้นะครับ ปกติ นะครับ ไม่มีการอาการหน่วงหรือว่าอะไรเลย ครับต่อไปเป็นเรื่องการใช้งาน Media Center นะครับเป็นเรื่องของการจัดการไฟล์ นะครับ อันนี้คือด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นเรื่องการโชว์นะครับ ว่าใช้พวก external hard disk ที่เราเสียบหรือว่า hard disk ที่เราเสียบก็ได้นะครับ USB ก็จะโชว์ขึ้นมาหมดเลย นะครับ มีฟังก์ชันในการเขาเรียกว่าจัดการไฟล์นะครับ ก็คือว่าสามารถที่จะไปดึงไฟล์ เพื่อเอามาเล่นหนังเนี่ยจากพวกระบบ network ของที่บ้านเราได้นะครับ ก็คือต่อคอมพิวเตอร์เรานะครับในระบบเขาเรียกว่า network เรา นะครับ ด้านขวามือนะครับ อาจจะเห็นว่ามีพวก choice rename นะครับ อะไรพวกนี้ก็คือว่ามันเป็นเรื่องของการโยกถ่ายไฟล์นะครับ การ copy ไฟล์ นะครับ คือ Media Center เนี่ยก็คือจะทำได้หมดเลย นะครับ ประมาณนี้ อันนี้จะเป็นหน้า My App นะฮะ หน้า My App เนี่ยก็จะเป็น รวมแอปทั้งหมดนะครับที่ทางกล่องได้ลงไว้ ครับผม ต่อไปเรามาดูเรื่องของการดูหนังจาก Harddisk นะครับ เพราะฟังก์ชันโชว์ปกนะครับ จะเห็นว่าตัว Zidoo นะครับ หรือว่า Zidoo อันนี้แล้วแต่ท่านใดจะเรียกนะครับ X9s รุ่นนี้ นะครับ มีฟังก์ชันการโชว์ปกที่ครบถ้วนนะครับ สมบูรณ์เลย ครับ ต่อไปก็ เราจะมาลอง test ในเรื่องของการ เล่นหนังนะครับ ให้ทางลูกค้าได้ ลองดูกันนะครับผม นะครับ แน่นอนนะครับ ตัวหนังที่เรามาเล่นเนี่ย ก็จะมีทั้งเสียงไทย แล้วก็เสียงอังกฤษนะครับ
เรา ข้ารับปากประชาชน ว่าวันหนึ่ง เราจะยึดครอง
นะครับ หัวด้านซ้ายมือจะมีซับไตเติลนะครับสามารถเปลี่ยนได้
เมืองมัวและสมบัติล้ำ
อย่างหนังบางเรื่องก็มีซับไทยเนี่ยที่มีหลายเขาเรียกว่า
เจ้าแต่ละคน
หลายรูปแบบอักษรนะครับ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้เช่นกัน
สาบาน จะจงรักภักดีต่อข้า และร่วมกันทำ
ครับ ต่อไปเป็นเรื่องเสียงนะครับ ก็สามารถจะสับเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก็ได้
Defeated in battle. Is this to be my legacy?
หนังบางเรื่องที่ จะมีเขาเรียกว่า
I see you waiting for me to die.
ที่มีแถบสีดำนะครับ ด้านบนด้านล่างเราก็สามารถที่จะปรับตัวหนังให้ฟิตกับเต็ม
It won't be long. What then?
จอที่บ้านเราได้นะครับ
I will choose a successor to take the throne. Care for my daughter. Who among you
แล้วก็จะเป็นการปรับค่าด้านอื่นๆนะครับ
is worthy?
ที่ลูกค้าสนใจ เช่น 24 เฮิร์ตซ์ หรือว่าพวก
Kill the winged creature.
ไฟล์ 3D เป็นต้นนะครับ
Avenge me! And upon my death, you will take the crown.
นะครับผม แล้วก็สำหรับ นะครับ option เพิ่มเติม เรากดด้านล่างดูนะครับ จะมี history เนี่ยมันก็คือเหมือนเราเล่นหนังที่เคยเล่นไปแล้ว favorite นี่เราตั้งได้ว่าเราชอบหนังเรื่องไหนที่จะมาวางไว้ นะครับผม ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ตั้งเป็น favorite ได้ นะครับ เสร็จแล้วลองไปดูที่ device นะครับ ตรงนี้เนี่ยคือมันจะต้อง search ปกจาก hard disk ของเรานะครับ อันนี้จะเป็น hard disk master 2 นะครับ กด start นะครับ มันจะ search ปกให้เรานะครับผม เมื่อ search แล้วนะฮะ ก็จะขึ้นเป็นปกสวยๆงามมีให้ลูกค้าดูนะครับ การใช้งานก็ควรจะต้องต่อเน็ตด้วยนะครับ เพื่อว่ามัน search ปกได้ นะครับ Device Manager กับ Video Manager เนี่ยจะเป็นเรื่องของการ edit ชื่อหนัง ตั้งหนังเป็น Favorite นะครับ อันนี้แล้วแต่ลูกค้าเลย นะครับว่าจะตั้งเป็นยังไง จริงๆเราแนะนำให้ควรตั้งหนังเนี่ยที่ชื่อไม่ยาวมากนะครับ แล้วก็ตั้งหนังให้เป็นชื่อ ที่ตรงตามหลักสากลนะครับ ตรงนี้จะเป็นเรื่องของการใช้รีโมทของเรานะครับ ปรับ รีโมท Zidoo นี่ก็โอเคนะครับ สามารถที่จะปรับ shortcut เพิ่มได้นะครับ ตรงหน้ารีโมทด้านล่าง นะครับ อย่างของทางร้าน PeakHD Player นะครับ ก็ ปรับด้านซ้ายล่างเนี่ย ด้านซ้ายล่างนะครับ ให้เป็นปรับปุ่มทั้งซ้ายและด้านล่างขวาล่างเนี่ยเป็นทั้งแบบปรับเป็นเสียงแล้วก็เปลี่ยนซับนะครับ คือนี้เราปรับได้หมดเลย นะครับ มีฟังก์ชัน Clean Up ด้วยสำหรับ ท่านใดที่แบบว่าเล่นเล่นไปนานแล้วรู้สึกเครื่องช้านิดหน่อยก็เรามา clean ตรงนี้ได้นะครับผม HDMI in ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของการ ใช้งานเรื่องการ record ภาพนะครับ จากอีกที่หนึ่งเข้ามานะครับ ตรงนี้จะเป็นเรื่องของฟังก์ชันการอัปเดต ถ้าล่าสุดแล้วเนี่ยมันจะไม่มีการอัปเดตนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้า ใช้ไปสักพักหนึ่งแล้ว นะครับ ก็จะสามารถที่จะกดอัปเดตออนไลน์ได้ เขาเรียกว่า OTA นะครับก็อัปเดตเลย ตรงนี้จะเป็นเรื่องของการเซตค่านะครับ เซตค่าเขาเรียกว่าเป็นการตั้งค่าเบื้องต้นนะครับ อันนี้จะเป็น step การตั้งค่าแบบง่ายๆนะครับ เพื่อให้ลูกค้าใช้งาน ตั้งภาษานะครับ ตั้ง เรื่องการต่ออินเทอร์เน็ต ตรงนี้จะเป็น weather นะครับผม ซึ่งก็ ที่จะสามารถที่จะ search หรือว่า search พวก อุณหภูมิของประเทศบ้านเราได้นะครับ เช่น ใส่เป็น Bangkok นะครับ ก็คือเป็นกรุงเทพนะฮะ การใช้งานก็ถือว่าโอเคนะครับ เรื่องการตอบสนองการกดตรงคีย์บอร์ดก็ ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ อันนี้ผมแจ้งนิดนึงนะครับว่าเครื่องพวกนี้เนี่ยกล่อง Android Smart Box ใหม่ๆเนี่ยสามารถที่จะ ต่อพวกเมาส์หรือคีย์บอร์ดได้อยู่แล้วนะครับ เอาเมาส์คีย์บอร์ดของคอมพิวเตอร์เรามาต่อแล้วก็เล่นใช้งานได้เลย นะครับ เปลี่ยนปุ่มเปลี่ยนภาษาได้เหมือนกันด้วยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ควรจะต้องเขาเรียกว่าใช้ตัว Input ของตัวคีย์บอร์ดเนี่ยเป็น Gadget d o Thai Keyboard นะครับ เพราะว่า Gadget d o Thai เนี่ยสามารถที่จะครอบคลุมการใช้งานของคีย์บอร์ดของ ลูกค้าได้นะครับ ก็คือครอบคลุมเกือบทุกรุ่นนะฮะ ไม่ค่อยเจอปัญหา นะครับ การใช้งานด้านต่อไปนะครับ ก็คือพวก การใช้งาน Play Store นะครับ อันนี้ก็คือใส่ username password ของลูกค้าเข้าไปได้นะครับ จาก Gmail ของมือถือเราก็ได้ นะครับ ฟังก์ชัน Miracast Miracast เนี่ยเหมาะกับลูกค้าที่ต้องการเอามือถือนะครับ หรือว่าตัวแท็บเล็ตเรานะครับ โชว์ภาพหรือว่าโชว์การเล่นเลยนะครับ จากหน้าแท็บเล็ตเราเนี่ยขึ้นไปที่ ทีวีเราได้นะครับผม นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการตั้งค่านะครับของตัว Wi-Fi นะครับอันนี้เราก็จะลองล็อกอินเข้า Wi-Fi ของทางเรานะครับ ก็คือ Connect ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดมี password ที่บ้านก็คือต้องกรอก password เข้าไปด้วยนะครับ ครั้งแรกเท่านั้น นะครับ จากนั้นเข้านะครับโหลดแอปจาก Play Store นะครับ เราสามารถที่จะโหลดแอปพวกทีวีออนไลน์นะครับ ช่อง 3 ช่องอื่นๆ หรืออะไรก็ได้นี้แล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีแอปเยอะพอสมควรนะครับ เป็น เขาเรียกว่าเป็นหลักแสนหลักล้านแอปได้แล้วนะครับของทาง Play Store นะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องของ sample ของการดาวน์โหลดการใช้งานเป็นต้นนะครับ ถ้าเกิดเราชอบ อะไรเราก็โหลดลงไปในเครื่องได้เลยนะครับ จะมีทั้งหมวดเกมนะครับ หมวดทีวี หมวดการใช้งานพวก Word Excel นะครับ พวกนี้ใช้ได้หมดนะครับผม นะครับ แล้วก็ search ข้างบนได้นะครับ ว่าเราต้องการที่จะ ใช้แอปของอะไร นะครับ เบื้องต้นเนี่ยตัวเครื่องเนี่ยน่าจะยังไม่มี YouTube นะครับ ทางเราก็จะ search YouTube เข้าไปก่อนนะครับ แล้วลองเล่น หนังจาก YouTube ให้ทางลูกค้าได้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้แจ้งนิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็น Android เวอร์ชัน6.0 แล้วนะครับ ก็ค่อนข้างใหม่มากนะครับ ใหม่มาก ในปี 2016 นะครับ อย่างนี้เรา search คำว่าเกมนะครับ ก็จะขึ้นเกมขึ้นพอสมควรนะครับ ก็คือเกมส่วนใหญ่นะครับที่ test มาก็คือเล่นได้เกือบหมดนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหา นะครับ แต่ว่าถ้าเกมหนักๆนี้เราก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะว่า CPU มันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อการเล่นเกมโดยเฉพาะ นะครับผม แต่สมมุติว่าถ้าเกิดว่าให้ ลูกๆของทางลูกค้านะครับเล่นนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ได้ นะครับ เช่น Angry Bird เป็นต้นนะครับ เรื่องการใช้งาน YouTube นะครับ อันนี้เราจะ sample ให้ดูนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับ
นั้นก็ไม่เคยห้ามใจ อยากเอื้อมไปคว้ามา ทั้งที่รู้ว่าฉันชมได้แค่เพียงสายตา ทุกๆครั้งที่ฉันมองที่เธอ ทุกๆครั้งฉันนั้นก็ไม่เคยห้ามใจ บอกเธอด้วยสายตา ทั้งที่รู้คงไม่ทำใจมองให้
นะครับ ต่อไปจะเป็นเรื่องของเราลองเข้าใช้ Explorer นะครับ อันนี้ผมแจ้งลูกค้านิดนึงนะครับว่าเรื่องการลงไฟล์ APK นะครับ สามารถที่จะ ลงจากตัว Explorer หรือว่า Media Center ของตัวเครื่องได้เลย นะครับผม ซึ่งการใช้งานเนี่ยครับ ไฟล์ APK เนี่ยเราต้องไปโหลดจากในเน็ตมาก่อนนะครับ เพื่อลงเพื่อใช้ รวมถึงไอ้พวกแอปพวก IPTV ทั้งหลายนะครับ เช่น FW หรือว่าพวกแอป IPTV Store หรือ HD2 Lite IP Box อะไรก็แล้วแต่นะครับ เราลงด้วยวิธีนี้ได้หมดเลยนะครับ ลูกค้าบางท่านเอาไปใช้งานด้าน IPTV นะครับ ดูพวกออนไลน์ด้านนี้ก็ใช้งานได้นะครับ ไม่ได้มีปัญหาอันใด นะครับ แต่เบื้องต้นเราก็ต้องมา install ก่อน ถ้าเกิดว่าแอปบางตัวไม่มีบน Play Store นะครับ เราก็ต้องลงด้วยวิธีนี้แทน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเบื้องต้นในการลงไฟล์ APK นะครับ ก็คือเข้าแฟลชไดรฟ์เราเพื่อไปลง นะครับ ก็ต้องโหลดไฟล์ใส่แฟลชไดรฟ์กันก่อน นะครับ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องการ Review การใช้งานเบื้องต้นทั้งหมดนะครับผม สำหรับท่านใดที่สนใจสินค้านะครับตัวรุ่น Zidoo x9s นะครับเป็นชิป Realtek ใหม่นะครับของปี 2016 เลย นะครับเรียกว่าใช้ตอนในปี 2017 ก็ยังไม่ถือว่าตกรุ่นเลยนะครับเพราะว่ายังใหม่มากนะครับมาช่วงปลายปี นะครับก็ลูกค้าสามารถที่จะสั่งซื้อได้ที่ www.peakhdplayer.com นะครับหรือว่าผ่าน Lazada นะครับ www.lazada.co.th/peakhdplayer นะครับ ในโอกาสนี้ก็ นะครับทางเรานะครับ PeakHD ขอ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าในคลิปต่อไปนะครับก็